สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เออ โอ้ยไปแล้วมากินกินมากินนะแม่ก่อนวะ กินบ่ ตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้อง ตำไปละเทื่อนึงแต่ว่า มันยังมีอยู่ก็เลยมาซ้ำมัน สะอ่อนคักสะอ่อนแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปะดักปะดักปะดัก รถทั่ว บักล่ำไหลพ่อแม่พี่น้องล่ำไหล
โอ้โห
หกปีจะได้เห็นเทื่อนึง เอามากินนะแม่ เพราะว่าบ่มีก็เลยบ่ได้กิน
เอาอย่างเป็นอย่างนอก
บ่กินบ่เผ็ดได้ลูกเผ็ดได้ ไอ้กินแล้วไอ้กินข้าวแล้ว
โอ้ย
Más gabitos cuatro más.
มื้อนี้มาในชุดสีแดงเด้อ
Más y más.
งากลางก่อน กลางกลาง เห็นบอกเขาจะไปเอากินมาเดี๋ยว
มันจะขาเว้ยมือพวกนี้ดิ
มาเด้อมาเด้อ น้ำน้ำ ทั้งสเปนทั้งลาว ลูกบ่นั่งละเออนั่งก่อน เพิ่นเบิ่งมวย อันนี้สิกิน
Mm.
แล้วแล้ว อีกูสิไอ้ตอนน่ะเอาละเนี่ย ลูกกันยังตั้งก็มีนั่งนะ
ลองลอง เอ๊ะ เอ๊ะโทรหาตำรวจดู เอ๊ะเอายาแล้วเอาเอา โอ้จะเป็นศาสตร์ อุณาโทรหาตำรวจมาฮับมันดูโทรดู เออมาฮับมันดูตำรวจมาพิมาเสร็จ เออตำรวจเอ้ยมาฮับมันแน่ มาฮับไผ่รู้ มาฮับไผ่ ตำรวจมาฮับไผ่ มาฮับไอ้ไอ้ไอ้บูธฮัท ดื้อคักดื้อเด้ ตำรวจมาฮับไอ้บูธฮะหวะ โอ้ยตายกูแล้ว ไอ้บังดูแม่ไอ้หยังดูไปหยังดู โทรมาหาตำรวจนะโทรบ่ ไปยังบ่โทรโทรไหมตำรวจน่ะ
โทรโทรหนึ่งเก้า
โทรไหม ให้น้าโทรไหมตำรวจน่ะเอาไหม มาจับเนี่ย ฮะ
ทำไมก็จะทำอย่าดื้อ
มาจับคนดื้อเนี่ยโทรไหม นั่นนั่นโอ้ เออ เออ